สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ทุกคนันะครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ฟัง <coughs> มีแขกรับเชิญพิเศษใครเอ่ย
ไม่บอกครับ
<laughs> ตายเขินวันนี้จะร้องเพลงอะไร
ทะเลสีดำครับ
ของ
ของลุลากับใครนะ
กีตาร์พาราด็อกซ์
ใช่จำไม่ได้ครับจำได้แค่นี้
<laughs> ไปฟังกันเลย
น่ารักไหมนี่ ชื่อหลักกิโลเมตรตัวนี้
ใช่ <laughs> มาแล้ว <coughs> สีดำ
อ้าว
<laughs> เริ่มแล้ว
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ นอน
เจ้าที่เธอขึ้นลม
ก็ห่มใจฉันให้ความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
ก็ฉันไว้เธอ จบ
<laughs> ร้องไปเขินไปครับ <laughs> ร้องก็ผิด
จำเนื้อไม่ได้ด้วย หมดแล้วพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้ว
ใช่ไม่ได้เจอกันด้วย
ฝากดูด้วยนะ <laughs> ฝากดูด้วยใครอยู่กรุงเทพห้ามไปมองใคร
อ๋อ แฟนโหดจัง
<laughs> เนาะ ห้ามใครอยู่กรุงเทพคอยดูด้วยนะ <laughs> พรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว
อ๋อ ไอ้ไอ้อะหัวพังหมดแล้วดูดิไอ้
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>